บรรดาท่านเพื่อนเสเพื่อนสถารธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาท่านโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาแนะนำก่อนการจะแนะนำเรื่องปฏิบัติพระกรรมฐานก็จะขอนำอาจารณะคือความระพฤตประจำ มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนเพราะจะได้ทราบว่าจริยาที่เราจะต้องปฏิบัติประจำจริงๆเพื่อความอยู่เป็นสุขทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วมีอะไรบ้างสำหรับเจรณะสิบห้านี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย มีความบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่งก็มีหวังว่าในปัจจุบันก็ดีสับรายภพก็ดีท่านจะหาความสุขที่แท้จริงม่ได้หากว่าจะมีความสุขบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์จะนั้นขอบรรดาท่านพโยคาวจรทงหลาย ในเวลาเพื่อน,นบรรดาเพื่อนมีสุสมณีนทั้งหลายจงสังวรระวังข้อวัดปฏิบัติในจรณะสิบห้านี้ครบถว้วนและขอได้โปรดทราบดีว่าการแนะนำในจรณะที่ห้าสบห้านี้แล้วผมถือว่าทุกท่านจำได้และก็ถือว่าทุกท่านปฏิบัติได้ ถ้าบังเอิญท่านผู้ใดบอกว่าจําไม่ได้และปฏิบัติไม่ได้นั่นก็หมายความว่าเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ทั้งนี้เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการคนประเภทมีตาเหมือนตายกระทูมีหูเหมือนหูกระทะเพราะตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกระทะมองอะไรไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ยิน นี่ฉันจะรับฟังมาก่อนหรือไม่รับฟังมาก่อนก็ตามผมไม่รับทราบรับทราบไปว่าคําสั่งใดที่สั่งออกไปแล้วถีว่าทุกท่านต้องรู้ถ้าไม่รู้มาก่อนก็ไปถามคนอื่นที่เขารับฟังมาแล้วเม่อรู้แล้วก็ต้องถือว่าจําได้เมื่อจําได้แล้วก็ต้องถือว่าปฏิบัติได้ จะมาแก้ตัวว่ามาใหม่ไม่รู้อย่างนี้ไม่ได้ที่นี่ไม่มีคำเรียกว่าไม่มีคำให้อภัยไม่มีการให้อภัยกับคนที่ใช้คำว่าไม่รู้หรือไม่ได้เรียนมาก่อนสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเจรณะข้อที่สิบเจรณะข้อที่สิบมีคำว่าสติแปลว่าระลึกได้ นี่จะเห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เคยปล่อยให้พวกเราใช้คำว่าระลึกไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าเราจะต้องระลึกได้อยู่เสมอนึกอะไรนึกว่าเราเป็นผู้ถึงพร้อมบริสิณแล้วสิ่ของเรามีกี่สิขาบท จำให้ครบปฏิบัติให้ได้แล้วก็ระลึกได้ว่าเราเป็นผู้มีความสำรวมในอินทรีย์คือเรามัตราวังในอินทรีย์ในกระาหูจมูกลิ้นกายใจตาเห็นรูปไม่ติดอยู่ในรูปหูได้ฟังเสียงไม่ติดอยู่ในเสียงไม่ว่าเสียงดีหรือเสียงชั่วไม่ได้รูปไม่ว่าเรารูปดีหรือรูปชั่ว จมูกกระทบกลิ่นไม่ติดในกลิ่นจะว่ากลิ่นดีหรือกลิ่นชั่วอะไรก็ช่างปล่อยมันไปลิ้งกระทบรสไม่ติดในรสกายกระทบการสัมผัสไม่ติดในการสัมผัสนี่เรานึกได้อยู่เสมอเนื้อกระโพชนนเวตตนอยู่ตาเราก็นึกได้ว่าเราจะบริโภคอาหารแต่พอสมควร ไม่แต่กระแต่กลามเกินไปไม่เลือกอาหารเกินไปมียังไงกินอย่างงั้นไม่ใช่จะมาตั้งหน้าตั้งตาฟุ่มเฟือยกันอยู่กินเพื่อยังอัตาภาพให้เป็นไปไม่กินเพื่อความอ้วนปีไม่กินเพื่อความขอ,อ,องใสไม่กินเพื่อยังกินเลสให้กำเริบแล้วเราก็นึกได้อยู่ว่าเป็นชายคาลิยานโยก เราจะเป็นผู้ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วเราจะเป็นผู้ตื่นอยู่ระวังความชั่วมันก็ยามรักษาประตูช่องทางที่ความชั่วจะไหลเข้ามาทางไหนก็ตามทางหูทางตาจมูกริ้งกายใจเราไม่ยอมให้มันไหลเข้ามาในทุกขณะจิต แปลว,ว่าผู้ตื่นอยู่โดยการระมัดระวังความชั่วไม่เกิดเนื้นเราก็ระลึกอ,อยู่ได้เสมอว่าศรัทธาเรามีความเชื่อในคำสั่งและคำสอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าส่วนใดที่เป็นคำสั่งพระองค์ห้ามเราไม่ปฏิบัติตามส่วนใดที่มีเป็นธรรมะที่เป็นความดีที่พระองค์สนับสนุนเราปฏิบัติตาม และเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีหิริอายความชั่วเราระลึกได้อยู่ด้วยเสมอว่าโอตปะเราเกรงกลัวความชั่วเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าพระโุทธเจาเราเป็นผู้ได้ฟังมากเราจำมากและปฏิบัติตามความที่ดีฟังไว้ด้วย ฟังแล้วก็จําได้ด้วยจะมาบอกกันนะว่าจําไม่ได้ที่นี่ไม่มีคําว่าจําไม่ได้แม้แต่มาที่หลังไม่ได้ฟังยิงจะบอกก็ไม่ได้ฟังก็ยังไม่ได้เลยต้องถือว่าฟังแล้วจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วต้องถือว่ารู้แล้ว จะว่าปฏิบัติอย่างนี้ไม่รู้วันผิดไม่ได้ต้องถือว่ารู้แล้วถ้าทำผิดธอทำถูกก็ต้องถือว่าต้องมีโทษและมีคุณตามนั้นแล้วก็จำไว้ได้ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีความเพียรือละความชั่วเพียรทำลายความชั่วให้พินาศไปแล้วก็เพียรสร้างความดีให้เกิดขึ้นนี่เป็นอันคำว่าสติ เราจะต้องมีเป็นปกติจะไปบอกว่าผมเป็นคนลืมไร้สติถ้าไร้สติแล้วก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้าจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ไม่รับคนบ้าแม้แต่คนดีดีไม่ได้ขนาดยังไม่ต้องการจะเอาไว้นี่เป็นอันว่าเราจะต้องมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติตัวสำคัญนั่นก็คือจะต้องมีความรู้สึกว่าสกายาทิฐิอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่มีการติดอ,อกติดใจอยู่ในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่น เราถือเสม,มือนว่าร่างกายเป็นสภาวะอันหนึง่งหรือบ้านเช่าที่เราใช้อาศัชยชั่วคราวเท่านั้นสองวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ปัญญาพิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวนวรอยู่เสมอ สามสีรัตปรตาปรมาตเราจะรักษาศีลให้ครบถ้วนไม่ลูกลำ้ำศีลต้องระวังให้ดีนะนี่เป็นกฎในสำน,นักของเราด้วยแล้วเป็นคําแนะนำในให้เรียกว่าเป็นความประพฤตททิพระเจ้าบอกต้องฝึกประพฤติและเราจะต้องนึกไว้เสมอว่ากามฉชันธะเป็นภัยสําหรับเรา เรายามหาทานทำลายการรมมชันทะให้วีนาตไปจากจิตสำหรับห้าเราจะตัดปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งการรมของจิตเดิมหน้าความโกรธความยบ,บาตให้สิ้นไปหกเราไม่จะหลงไม่หลงไหลฝ่ายฝันติดอยู่เฉพาะรูปประชฌานเจ็เราจะไม่ติดอยู่เฉพาะอรปอรูปฌาน รวมความมาทั้งรูปประชาญแล้วรูปประชาญก็ดีเราถือว่าเป็นบนรดาดก้าวไปสู่นิพพานเท่านั้นแล้วก็มานะเราจะตัดมานะความถือตัวถือต,วอตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเรวกว่าเขาให้หมดไปนึกไว้เสมอนะอย่าลืมไม่ได้นะ อเธจะเราจะไม่ทำอารมณ์ให้พงสั้นทำจิตตรงเฉพาะพุทธิพานธ์อวิชาเราจะทำลายความโง่เงวาชาอาวิชาโดยมีความเข้าใจในอริยสัจสี่และก็ทำจิตให้เข้าถึงอริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์แบบนี่ตัวสติที่เราจะต้องนึกไว้อยู่ตลอดเวลาให้นึกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นพระโยคาวจรเราไม่ใช่ปฏิบัติอยู่ในฐานะปะปุตุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสกิเลสมันจะหนาสักเท่าไรก็ตามถ้ามันหนามากก็เอาฝานถากถ้ามันหนาน,น้อยก็มีถากถ้ามันบางมากก็อาตะใบถูบางลงไปมากกว่านั้นใช้กระดาษทรายถู ถ้าบางจนทั้งไม่เหลือเลยก็ใช้สบู่ฟอกมันก็หายนี่เครื่องมือที่เราจะถากกิเลสให้มันสิ้นไปมีอะไรบ้างก็ดูจรณะข้อที่สิบเอ็ดองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าปัญญาจงเป็นผู้มีความรอบรู้อยู่เสมอจงใช้ปัญญาของพิจารณาอารมณ์จิต ว่าเวลานี้อารมณ์จิตของเรายังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายหรือเปล่ายังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือเปล่าหรือว่าเราไปพอใจร่างกายของบุคคลอื่นเขาหรือเปล่าถ้าอารมณ์อย่างนี้มีอยู่ก็แสดงว่าเราเลวเกินไปสําหรับในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามเป็นอันว่าสัญชาติของเราก็ไม่น่าจะเป็นสัญชาติมนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีสัญชาติคือมีอารมณ์ใจสูง ถ้าเราไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาห่มมาหุ้มห่อร่างกายด้วยผ้ากาสาวพัต์อันเป็นธงชัยของพระสัตรุของพระอราหันต์ก็สแสดงว่าเราเลวกว่าสัตว์ฉันประเภทเลวเพราะว่าสัตว์ประเภทนั้นมันยังไม่เอาผ้าเหลืองไปหุ้มกายมันไม่เป็นการหลอกลวงชาวบ้านนี่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาตัวกองตัวให้ดี แกจบไม่มีก็ไปดูน้ำใสๆช่ำอกตัวเงาว่าสภาวะรูปร่างของเราไม้แต่ความเป็นอยู่ของเรามันเหมือนชาวบ้านขเขาหรือเปล่าปัญญาต้องใช้จุดนี้นะพิจารณาวัตภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา รือว่ากันด้วยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญาณนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราแล้ปัญญาคือพิจารณาต่อไปว่าเวลานี้เราสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาห,หรือเปล่าถ้าสงสัยใช้บัญญาแก้ให้ชัด ว่าพระธรรมคําสสั่งอนที่องค์สมเด็จพระสงสวัสวร์ที่สอ,สอนนะ่ะมันจริงหรือไม่จริงพระพุทธเจ้าโง่หรือว่าเราโง่ใช้ปัญญานะ่นจะใช้สัญญานล้วปัญญาก็มาพิจารณาศีลที่เราจะพึงรักษาตามสภาวะของตัวถ้าพระก็มีสิขาบท227รวมทังอพิสมาจารย์ด้วยเป็น300เศษ สำณเณรก็มีศินสิบสิขาบท10บแล้มีแล้วก็มีเซกีวัตรเจ็ดสหรวมเป็น85สิบ้าขาบทสำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็มีศิลห้ามีศิลแปตามอัธยาศัยที่เพื่อทำได้ใช้ปัญญาใคร่ควรพิจารณาสิ่งของเราให้เป็นปกติอย่าให้มันด่างมันปล่อยมันขาดทะลุอย่าให้บกพร่อง ถ้ามีปัญญาที่อย่างเดียวไม่มีอะไรยากแล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่เรียกกันร่รรูปเวทรูปรูปเสียงกินรสและสัมผัสเอาร่างกายคนก็เลยกันคนคนดีสัตว์คนดีวัตถุคนด,คนดีมันสุปรปกุสะ ให้พิจารณาในกายคตานุสติและอสุภกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่ของเราให้ได้ว่ามันมีอะไรน่ารักตรงไหนมันมีอะไรเยืนโยงคงทนตรงไหน,นมันมีสภาวะทรงตัวหรือว่ามันสลายตัวไปในที่สุดต้องเอาชนะอารมณ์นี้ให้ได้นะจะไปติดอยู่ในตัวรักไม่ได้ต้องเป็นตัวคลายความรัก แล้วก็พิจารณาอารมณ์ที่เราโกรธอารมณ์ที่กระทบกระทั่งคือปฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งสร้างความไม่พอใจมันเป็นพ่ออะไรจึงไม่พอใจในบุคคลอื่นที่เขากล่าวอย่างนั้นก็ทําอย่างนั้น,เ,น,นเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่ว่าที่เราไม่พอใจที่เราโกรธเขาที่เราเกลียดเขาคิดาคาดมัดไร,รเขามัดไร,รเขาเพราะเรามันเหลว ถ้าเราดีที่อย่างเดียวก็ไม่มีใครเขาใครจะว่าอะไรมันก็ไม่หนักดีพระพุทธเจา้าถึงกล่าวว่านินทาประสังสานินทาดาสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลกเขาสรรเสริญเราว่าดีถ้าเราเลวมันก็ไม่ดีไปตามคําเขาพูดเขานินทาว่าเราเลวถ้าเราดีเราก็ไม่เลวไปตามคําเขาพูด ดูแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกพนามังคณียาจ้างคนด่าไปบินดาบาเขาก็ตามไปด่าไปเทศที่ไหนก็ตามไปด่าไปอยู่พัก่อที่ไหนก็ตามไปด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเฉยไม่เคยสะดุ้งสะเทือน ต่อมาท่านสันชัยบริภาชกท่านก็นั่งด่านั่งด่าเฉยๆไม่พอก็ด่าฝากคนอื่นไปให้พ,พ,พระพุทธจเจ้าสาปเถิดพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจต่อมาอีกพวกหนึ่งก็ได้กับสุปิยะปรีภาชกนั่งด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตลอดคืนอย่างรุ่งพระพุทธจเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจรุ่งก็ทรงเฉย ไม่เด็อดร้อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพราะองค์ดีเส็จแล้วฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเอ้เรื่องดีใครเขาจะทาดีเขาจะทำชั่วนะ่ะจะไปนั่งโกรธเขาเพื่ประโยชน์อะไรถ้าไม่ถูกใจเราก็แสงดัแลงว่าใจของเรามันยังเลวมันยังมีกิเลส การที่เขาทามาที่เขาพูดมาจึงเป็นไม่ถูกใจจึงโกรธไม่ความโกรธแตมันตัวกินเลยคืออรมของความชั่วจงสังหารความชั่วอันนี้เสียด้วยพรามนาจพรมีหารสีและสกายทิฐีร่วมกันนี่ในข้อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในรูปประชาและรูปประชา ว่ารูปฌานและอรูปฌาน้นสองรายการนี้เป็นกําลังของจิตที่ดึงปัญญาเป็นสะพานให้ปัญญาเข้าประหารประหารกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารเท่านั้นไม่ใช่ดีอยู่แค่นี้แล้วก็ใช้พิจารณาต่อไปปัญญาพิจารณาต่อไปว่าการ,ราท,ท,ท,ที่เราจะถือตัวถือตนถือเราถือเขาถือพวกถือคลองถือหมู่ถือคณะว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเรา เสมอเขามันไม่มีประโยชน์คนเกิดแก่เจ็บตายไม่กันไม่ควรจะอะไรเข้าไปเปรียบเปรียบเทียบให้เป็นการเครื่องแข่งกันเล้อทันเลีอกว่าถ่อมเกินไปอะไรพวกนี้ไม่ควรคิดคิดว่าทุกคนเกิดมาก็แก่ไม่กันป่วยไม่กันตายไม่กันรักสุขไม่กันเกลียดทุกข์ไม่กันเราเป็นเพื่อนกันได้แบบสบาย จะเสมอม่เสมอจะดีกว่าจะสูงต่ายจะความต่ำกว่าฉันไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าฉันเป็นมิตรีของท่านท่าน,นี้พออุตาจะากใช้ปัญญาขัาควบคุมกาลังใจว่าอารมณ์ใดที่จะเกิดขึ้นนั้นเราไม่ต้องการเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียวถึงอวิชาชาใช้ปัญญาข้าจำแนกแจกลมไปว่าอวิชชาตัวเกาะ ก็ในอารมณ์ที่เป็นอนุสัยนียังมีความหลงไหลไฝ่ฝันทอแท้อยู่ในคิดว่าถ้าเราเป็นอนาคามีเราก็มีความสบายไม่ควรจะตเยอทียานมากเกินไปให้มันเหนื่อยก็ใช้ปัญญาสอนมันว่าถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเราทำยังไม่ใส่กิจ เราก็จะต้องทําต่อไปในไหนเมื่อเวลามันมีก็ทําลายให้ม,มันวินาศไปให้มันหมดกิเลเสียขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหมดอย่าให้ปรากฏว่ามีในจิตปัญญาตัวนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิกล่าว่าเป็นผู้เข้ามีความเข้าใจในอริยสัจสี่เห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์มีกินเป็นทุกข์ไม่มีกินก็เป็นทุกข์โลกนี้มันทุกข์ไปหมดที่มันจะทุกข์ก็เพราะอาศัยตัณหาคือความทยานอยากเราจะตัดตัณหาความทยานอยากได้ก็เพราะอาศัยหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์สองมีอารมณ์สมาธิตั้งมัน สามมีปัญญาพิจารณามีความเข้าใจว่าขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาเสังขันวิญญาณหรือว่าที่เราเรียกว่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อจิตใจถ้าเราวางขันห้าเส้ญญนได้เมื่อไรก็ชื่อว่าเราเข้าถึงอริยสัจเหมือน,นั้นจัดว่าเป็นพระอริยาจาเจ้าเบื้องสูงคือพระอรหรันต นี่เราว่ากันถึงบัญญาและข้อต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้ากล่าวว่าข้อที่สิบสองว่าปฐมฌานปฐมฌานนี้เป็นฌานที่หนึ่งที่บรรดาพวกเราเราพุทธบริษัทต้องทำไม่ได้เพราะเป็นฌานโลกีในการที่นรงฌานที่หนึ่งนี้ไม่มีอะไรยาก เราใช้คำภาวนาและพิจารณาในขั้นห้าก็ดีภาวนาในบทใดบทหนึ่งก็ดีหรือว่าจะพิจารณาลมให้ใจเขาออกเขาก็กดีให้จิตมันทรงอยู่อย่างนี้เป็นปกติมีหมายความว่าไม่ยอมให้ใจของเราเคลื่อนจากอารมณ์ที่เราต้องการอย่างเราอยากจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก เมื่อว่างจากกิตอื่นจิตมันจะมีความรู้สึกืึเป็นอัตโนมัติรู้ลมเข้าลมออกรดูภาวนาว่าพุทโทธธรรมโมสังโวานั่ก็ช่งางจะพิจารณายังไงก็ช่างให้จิตมันทรงตัวแล้วทรงจงกระทั่งไออารมณ์จิตนี้แม้แต่ยินเสียงภายนอกกมาจิตก็ไม่รำคาญ สามารถใช้คำภาวนาและพิจารณาในได้จัดอย่างนี้ที่ว่าเป็นปฐมฌานแต่สำหรับปฐมฌานนี้มาทำได้แล้วก็ให้มันได้จริงๆอย่าได้ครึ่งครึ่งกลางกลางถ้าจิตก่อนที่จะเข้าปฐมถึงปฐมฌานนี้ต้องระวังหน่อยมันยากตรงนี้พราะผ่านปฐมฌานไปแล้วมันก็ง่าย เพราะว่าจิตนี่มันมีสภาพกรับกรอกมันมีสภาพดินน้นรนมันมีสภาพฟูซ่านเป็นปกติการรักษาารมนในระยะต้นที่ทำจิตให้ถึงถึงปฐมฌานรู้สึกว่าจะลำบากครุกคลาดสนิดบางทีวันนี้ทรงจิตดีคนนี้สรงไม่ดีวันนี้ร่างกายไม่ควรจะดีแต่จิตสงดัดพาะวันลุ่งขึ้น คิดว่าวันนี้จะว่าก็ให้เต็มที่กี่กบเผื่อมไปกับกับกศับกษอสายเป็นอันว่าอารมใจกับการทางกายนี้มันไม่เหมือนกันจะต้องทำใจให้สบายใี่บริการหนึ่งอารมณ์จิตที่9้าเข้าไปมันมีอาการห้าหนึ่งขนพองสยองกล้าว สองร่างกายน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงสี่ตัวสั่นเนื้อตัวลอยห้าเมีอาการทราบสาั่นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้มันปรากฏขึ้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างขพงามันอย่าไปสนใจการสร้างความดีเพื่อจิตเข้าถึงบัมัชานเราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าเราจะทำดีอย่างนี้แล้วมันจะตายก็เชิญให้มันตายไปตาติยาัยเราไม่สนใจในการอยู่และการตายของร่างกายเราต้องการอย่างเดียวคืออารมใจสุขนี่ตอนหนึ่งของอารมณ์จิตที่ต้องคิดก็คือว่าบางท่านจิตเวลาที่จะเข้าถึงปฐมฌานมันเข้าไม่สนิท พอจิตมีรอารมณ์สงัดก็มีความสุขประเดี๋ยวหนึ่งก็มีสภาพสภาพคล้ายๆกับพลัดออกจากที่สูงมีวาบลงมาแอาการอย่างนี้ปรากฏเพึ่อทราบว่านั่นเป็นอาการของจิตที่ไม่สามารถจะทรงอยู่บนกำลังของปฐมฌานได้จิตพลัดจากฌานมีอาการวาบคล้ายบตกจากที่สูงอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอาการอย่างนี้บ่อยๆเวลาที่จะเริ่มทําจิตให้เป็นสมาธิให้ดึงลมให้ใจเข้าให้ใจออกให้ยาวๆใจคหายใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาวๆคล้ายๆกับเกณฑ์ทหารถ้าสองสามครั้งก็ตั้งเริ่มจับอารมณ์ใหม่อย่างนี้อาการอย่างนั้นจะไม่ปรากฏพระบรรดาสาวกอคองค์สมเด็จพระบรมสุคตการแนะนําก่อน การเจริญพระกรรมฐานสำหรับในวันนี้ก็ถือว่ายุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อต่นี้ไปข็ามันดาท่านหลายโปรดตั้งใจเตรียมรับฟังคำแนะนำเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานต่อไปแต่เขาเวลานิดหน่อย